ฉีดรกเด็ก ไม่ได้แค่ทำให้หน้าเด็กนะคะ แต่ทำให้นอนหลับได้ดีด้วยค่ะ มีเคสคนไข้ที่นอนไม่ค่อยหลับนะ แล้วก็เคยกินเมลาโทนินมาบ้างนะคะ ยานอนหลับบ้างก็มีกัญชาบ้างก็มีนะ แต่ยังนอนหลับไม่ค่อยดีนะคะ หมอมีอะไรแนะนำไหมนะคะ มีคนไข้ที่คลินิกก็ได้มาฉีดรกนะคะ จริงๆฉีดรกกับตัวแนทด้วยนะ ทั้งคู่เนี่ยจริงๆก็สามารถช่วยในการนอนหลับได้ดีนะคะ รกเนี่ยจะไปเพิ่มฮอร์โมนนะคะ ทั้งฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนเพศชายด้วยนะคะ ซึ่งการฉีดรกเนี่ยมันจะช่วยไปปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายของเรานะทำให้เราเนี่ยสามารถหลับได้ลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากหลับลึกขึ้นอาการร้อนวูบวาบต่างๆ มักจะดีขึ้นด้วย และตามมาด้วยผิวพรรณที่ดีขึ้นนะ หลายคนบอกว่าอายุยังไม่เยอะมาก แต่มีปัญหานอนหลับ แต่ยังไม่อยากใช้ฮอร์โมนเพศหญิงนะ หรือยังไม่อยากฉีดฮอร์โมนเพศชายเพิ่ม อยากได้สิ่งที่เป็นธรรมชาติเลยที่จะช่วยร่างกายฟื้นฟูร่างกาย แนะนำอะไรดีคะหมอ ฉีดรกเลยค่ะ สามารถฉีดได้นะ หรือว่าก่อนที่จะฉีดรกเนี่ยสามารถมาให้วิตามิน ตัวสูตร Relax หรือว่าสูตร NAT นะคะสองตัวนี้ก็ช่วยนะ หรือว่าขั้นกว่าไปอีกก็คือการดูแลด้วยเซลล์บำบัด หรือว่าพวก placenta เนี่ยแหละค่ะ จริงๆมันมีตัวพวก growth factor เยอะมากเลยในการลดการอักเสบของเซลล์ของหลอดเลือดต่างๆนะคะ ไปซ่อมแซมเซลล์ที่มีความผิดปกติต่างๆได้ด้วยนะ รวมถึงการที่จะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าลดอาการวัยทองหลับดีขึ้นนะคะ สบายขึ้นนะ นอนหลับสบายขึ้น ผ่อนคลายขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครที่มีปัญหาเหล่านี้แล้วก็อยากหาวิธีที่เป็นธรรมชาติบำบัดนะ ไม่อยากที่จะใช้ยา ไม่อยากต้องใช้ยานอนหลับนะคะ หรือว่าอยากจะเลิกยานอนหลับใดๆนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษากันที่คลินิกได้ค่ะ จริงๆหมอมีหลากหลายวิธีนะ ไม่ว่าจะเป็นการกินแร่ธาตุวิตามินนะ การดริปวิตามินนะคะ หรือว่าการใช้เซลล์บำบัดนะ หรือว่าฮอร์โมนในการช่วยนะคะ เรื่องเหล่านี้ให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกลับไปได้ค่ะ